ไม่อยากผมบางผมร่วงกินอาหารห้าอย่างนี้ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะ เป็นหมอแพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่แพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบันใช่ไหม เราเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็คือแพทย์ที่อยู่ตรงกลางที่ได้เรียนทั้งของปัจจุบันแล้วก็แผนไทยมาผสมผสานกัน โดยส่วนใหญ่จะใช้ การรักษาแบบ ธรรมชาติเนาะ ใช้สมุนไพรรักษา ใช้หัตถการนวดอบอะไรหลายอย่างเนาะ ก็คือแพทย์แผนไทยประยุกต์นั่นเอง ก็คือจะเข้าใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นเนาะ อ่ะ ใครเข้ามาตรงนี้แล้วหรือเข้ามาฟังใหม่ ช่วยนิดนึง ช่วยเช็คภาพหรือว่าเสียงหน่อยว่าเสียงชัดไหม ภาพชัดไหม ช่วยเช็คหน้าก็ได้ น่ารักไหม อ่ะ ไม่ใช่ ถ้าชัดก็เราก็ไปต่อสอนต่อเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าคอมเมนต์คนอยู่ตรงไหน อ่ะ ไผ่บอกว่าภาพเสียงชัด อ่ะ เดี๋ยวเราพูดช้าลงกว่านี้ว่าภาพเสียงชัด เราก็จะไปต่อเนาะ ห้า ห้าอาหาร เรามา อินโทรนิดนึงเนาะ ก็คือ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องผมหลุดร่วงง่าย ผมขาดง่าย ผมบาง ผมร่วงกลัวว่าเห็นพ่อแม่มีผมบางใช่ไหม หรือว่าใครมีญาติที่ผมมี มีคนที่หัวล้านน่ะ หรือว่าผมร่วงอย่างเงี้ย ที่เกิดจากพันธุกรรมใช่ไหม หรือบางคนมีฮอร์โมนเพศชายมากกว่าเพศหญิง ก็คือผิดผิดปกตินิดนึงเนาะ ก็จะมี บางคนก็จะทำให้ผมบางตรงกลางศีรษะได้เนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าให้ทำยังไง บอกเลยว่า <laughs> ทำใจค่ะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตลกนะ ทำใจไปก่อน เพราะอะไรมันมีเหตุผล เพราะการที่คุณทำใจไปก่อนเนี่ย มันคือการไม่ต้องไปกังวลเพิ่มไง เพราะปกติชีวิตเราปกติก็เครียดอยู่แล้วเนาะ ไปทำงาน ไปเจอเพื่อน เจอแรงกดดันอะไรก็ตาม ถ้าคุณไปเพิ่มความเครียดเรื่องผมบาง ผมน้อยเนี่ย มันยิ่งจะเครียดไปอีก เพราะว่าเฟิร์นไป อ่านวิจัยมาว่าถ้าคุณเครียดเนี่ย คนที่เครียดจะทำให้ผมร่วงง่ายกว่าคนที่ไม่เครียด ดังนั้นต้องทำใจก่อนค่ะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีวิธี แม้เราจะไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไม่ได้ ไปเปลี่ยนแปลงอะไร ชาติต้นกำเนิดเราไม่ได้ เราก็ต้องมาใช้วิธีนี้ค่ะ ที่ต้องกินอาหารเป็นยาแทน ซึ่งห้าอย่างเนี้ย ใครรู้ครบโชคดีมากๆ เพราะว่าคุณใช้ได้ตลอดชีวิตอะ คุณเอาไปกินได้ตลอดชีวิตใช่ไหม รู้แล้วก็รู้เลย รู้แล้วก็ได้ประโยชน์เลยไปใช้เลยใช่ไหม อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว เรามาเริ่มข้อแรกกันดีกว่า เอ้ย เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปเริ่มข้อแรกเราปิดเพลงก่อนเนาะ ก็เรามาเริ่มข้อแรก ไม่ใช่ ข้อแรกยังไม่ไป คุณต้องก่อนที่จะเริ่มรู้ว่าห้าอาหารน่ะมันมีอะไร เฟิร์นเอาภาพข้างล่างมาฝาก มันมีเหตุผลว่าทำไมต้องมาฝาก แต่ว่าจะพูดเร็วๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นวิชาการเกินไป ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเส้นผมเราเนี่ย มันมีโครงสร้างแบบนี้นะ ก็คือ anatomy ของผมนั่นเอง อ่ะ อ่ะ บล็อกแรกก็คือผมเราเนี่ยมันจะมี ไซเคิลหรือว่าวงจรของมันอยู่สามระยะใช่ไหม ระยะแรกก็คือระยะเจริญเติบโตของผม ระยะเนี้ยจะอยู่นานที่สุดเลย ซึ่งผมเราส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ จะอยู่ในระยะนี้ก็คือ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือระยะนี้อยู่ถึงประมาณ สามถึงห้า ปี ซึ่งถ้าคุณบำรุงผมดี มันทำไมคะ มันจะช่วยยืดระยะของระยะนี้ให้อยู่นานขึ้น อาจจะสูงถึงเจ็ดปีก็ได้นะ เห็นไหม ไม่รู้อ่ะ มันไม่ดีเลย มันต้องรู้ เพราะว่าเราจะได้หน้าเด็กมีผมเยอะ แล้วก็สวยหล่อกันไปเนาะ อ่ะ ระยะถัดไป พูดเร็วๆ ระยะที่สองก็คือระยะที่ผมไม่เจริญเติบโตแล้วเนาะ เตรียมที่จะหลุดออกไปในระยะนี้ก็อยู่ประมาณ สาม สัปดาห์นั่นเองเนาะ อันสุดท้ายก็คือระยะเตรียมหลุดละ ก็จะมีเส้นผมเส้นผมใหม่งอกออกมา แล้วก็ดันเส้นผมเก่าออกไปใช่ไหม ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นวงจรคร่าวๆของผมเนาะ ก็ต้องรู้ก่อน และอาหารที่เราจะมาบอกคุณเนี่ย มันก็อาจจะไปเปลี่ยนถึงพันธุกรรมคุณไม่ได้ แต่มันมีส่วนช่วยในการบำรุงรากผมที่เห็นอยู่ในภาพนี้ ให้คงอยู่นานขึ้น อย่างเช่นที่บอกไปว่าผมอาจจะอยู่ สามถึงห้า ปีในคนปกติใช่ไหม แต่ถ้าคุณบำรุงผม บำรุงราก อาจจะอยู่ได้ยาวนานถึง เจ็ด ปีนะคะ คุ้มไหมอะ คุ้มใช่ไหม ใครมาฟังเลยโชคดีมากเลยเนี่ย โอ้โห อาหารห้าอย่าง ดีงาม ใช่ไหม มา เรามาเริ่มข้อแรกเลย intro สนานใช่ไหม ตบมือก่อน intro วันนี้มาให้อย่างเดียวเลยเนี่ย ห้าอาหาร ซึ่งจะบอกก่อนว่าอาหารห้าอย่างเนี้ย เฟิร์นดันเป็นอาหารที่เฟิร์นชอบซะด้วยสิ แน่ ก็เลยไม่แปลกเลยใช่ไหมว่าเรามีผมเยอะ ใช่ไหม เพราะว่ามันชอบกินไง ก็เลยซื้อมากินบ่อยๆ ข้อแรกก็คือ ถั่ว นั่นเองค่ะ ถั่วเหลืองหรือถั่วดำก็ได้ ทำไมต้องเป็นถั่ว เพราะว่าถั่วเนี่ยมันมีโปรตีนเยอะใช่ไหม มีสารหนึ่งที่ชื่อว่าสไปมิไดเนาะ สารเนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างผม ทำให้ผมของคุณรากผมของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้น และก็ทำให้มันอยู่นานขึ้น อยู่บนหัวเรานานขึ้นนั่นเอง อ่ะ อันถัดไปถ้าใครไม่ชอบกินถั่วยังมีตัวที่สองมาช่วยก็คือ ก็ยังเป็นถั่ว เป็นอัลมอนด์นั่นเอง แต่เป็นถั่วที่แพงขึ้นเนาะ ซึ่งมันอร่อยกว่าใช่ไหม ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีเป็น เขาเอามาทำเป็นนมอัลมอนด์ใช่ไหม ก็สามารถหากินได้แต่กินสดๆดีกว่าเนาะ ก็คือแบบออร์แกนิกอะไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็คือสดๆ เอามาอบอะไรก็ได้ ซึ่งเอาทำไมต้องเป็นแอลมอนด์ก็คือแอลมอนด์เนี่ยมีธาตุเหล็กมีสังกะสีมีวิตามิน บี เจ็ด ที่ก็คือไบโอตินที่เป็นสารสำคัญโปรตีนสูงที่ไปช่วยบำรุงเส้นผมของคุณ กระตุ้นให้มันงอกใหม่ได้นั่นเองเห็นไหมผ่านไปสองข้อแล้วนะคะ ข้อแรกคือถั่วหรือถั่วดำใช่ไหมข้อต่อไปก็คืออัลมอนด์นั่นเองค่ะ อ่ะมาครึ่งครึ่งทางละสองอัน อันถัดไปเพราะวันนี้เราจะอยู่ไม่นานเรามาแป๊บเดียวให้ความรู้จุกๆไปเลยเนาะอันที่สามก็คือ พริกหยวกนั่นเองค่ะอ่ะ เชื่อว่าหลายคนไม่ชอบกินแน่เลยเพราะเฟิร์นตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงตอนเนี้ย ก็ไม่ชอบนะแต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนสองปีนี่เองก็คือเรามา ศึกษาข้อมูลสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมคะก็เลยทำให้เห็นถึงประโยชน์ว่าทำไมต้องกินพริกหยวกไม่ว่าจะสีแดงสีเขียวก็ตามมันมีกลิ่นฉุนใช่ไหมหลายคนไม่ชอบ แต่พอคุณรู้ประโยชน์ลึกๆของมันแล้วอ่ะคุณจะแบบกินก็ได้ เดี๋ยวนี้ถ้าใส่มาเฟิร์นก็โอเคกินเพราะว่ามันมีสาร antioxidant สูงมากและที่สำคัญที่เฟิร์นกินเลยก็คือ มันเป็นตัวที่ทำให้เราแก่ช้าลงนั่นเองชอบเลยอะไรที่ทำให้หน้าเด็กเนี่ยใช่ไหมอ่ะเรามาเข้าเรื่องผมไปคุยเรื่องความแก่เรื่องผมก็คือพริกหยวกเนี่ย มันมีวิตามินซีสูงไงก็เลยเอามาใส่ในนี้ที่เป็นอาหารที่ช่วยให้ผมช่วยในการบำรุงเส้นผมซึ่งถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องเสียใจไปมีอาหารอื่นๆให้แต่ว่าจะบอกก่อนว่าพริกหยวกซีสูงแค่ไหนถ้าเทียบกับส้มหนึ่งร้อยกรัมเขามาวัดกันนะคะก็คือมีสูงกว่าส้มถึงห้าเท่าโอ้โหเรากินพริกหยวกหนึ่ง ดีกว่าเนาะส้มห้า ห้าเท่าอ่ะต้องกินส้มจนได้น้ำตาลเยอะมากกว่าจะได้เท่าพริกหยวกร้อยกรัมใช่ไหม อ่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นกินผลไม้หรือผักที่มีวิตามินซีสูงแทนก็ได้อย่างเช่นมะนาวใช่ไหมเบอร์ตระกูลเบอร์รี่อะไรทั้งหลายก็แทนกันได้นะคะผ่านไปสามข้อแล้วนะใครมาตอนนี้ก็ไม่เป็นไรไปต่อไปไปข้อที่สี่ด้วยกันเนาะแล้วก็ไปดูย้อนหลังข้อหนึ่ง สอง สามแล้วก็ อนาโตมีผมเล็กน้อย ข้อสี่ ชอบมากๆยิ่งมาอยู่ เมลเบิร์นออสเตรเลียยิ่งซื้อกินเลยก็คืออะโวคาโดนั่นเองค่ะใครก็รู้จักใช่ไหมว่า มันเป็น ผลไม้หรือผักเนี่ยที่มีประโยชน์มากๆอะโวคาโดเนี่ย มากๆๆๆๆเลยถ้า คือรสชาติมันถ้าใครไม่เคยกินนะมันจะมันๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันมีไขมันดีเยอะและมันก็จะรสชาติคล้ายๆไข่อะถ้าให้เฟิร์นบอกนะก็คือคล้ายไข่กินง่ายมากไม่ได้ขมไม่ได้ อะไรเนาะจะจืดๆมันๆกินง่ายหาซื้อง่ายด้วย และอะโวคาโดมันดียังไงก็คือ มันมีวิตามินอีสูง ซึ่งในวิจัยเขาบอกว่ามันจะมีส่วนช่วยทำให้ผมคุณเนี่ยหนาขึ้นถึง สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดีนะ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยังดีกว่าคุณไม่ได้กินไม่ได้ทำอะไรแล้วไปเครียด อ้าว มือเราชน แล้วไปเครียดใช่ไหม ก็ ก็ยิ่งร่วงขึ้น ดังนั้นเขาบอกว่าถ้ากินอะโวคาโดวันละครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกติดต่อกัน แปด เดือน ช่วยให้บำรุง เส้นผมของคุณเนี่ย รากผมของคุณเนี่ยให้หนาขึ้น รากผมแข็งแรงขึ้นถึง สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีนะ เนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ย ก็ไม่ได้กินใช่ไหม ผมก็บางลงบางลงเครียดขึ้นอีก โอ้ เนี่ยรู้แล้วโคตรโชคดีถึงบอกตั้งแต่ต้นไลฟ์ใช่ไหมคะ ใครได้ประโยชน์บอก พิมพ์ บวกหนึ่ง เอ้ย บวกหนึ่งยากไปหรือเปล่า ใครได้ประโยชน์ พิมพ์หัวใจมารัวๆก็ได้เนาะ จะได้รู้ว่าตามทันไหม เข้าใจไหม เรามาสี่ข้อแล้ว แล้วเดี๋ยวไปข้อที่ห้าด้วยกันเลยเนาะ ข้อ ข้อที่ห้า อ่า ใครพิมพ์หัวใจมาแปลว่าเข้าใจ โอเค ไปต่อกันข้อที่ห้าก็คือ อันนี้เชื่อว่าเด็กทุกคนกินได้ ใครก็กินได้เพราะมันหวานไง ก็คือมันหวานนั่นเองค่ะ มันหวานนี่หาซื้อได้ง่ายเลยที่ไทยใช่ไหม แต่ที่นี่ก็อาจจะหายากกว่าหน่อย มันหวานก็ไปนึ่งกินก็ได้แล้ว คุณสังเกตไหมว่ามันหวานเนี่ยมันจะมีสีเหลืองใช่ไหม ซึ่งสีเหลืองเนี่ย มันจะเป็นแหล่งต้นกำเนิดในสีเหลือง ผักผลไม้อะไรที่มีสีเหลืองจะมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะไปเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ซึ่งวิตามิน เอ ก็ไปกระตุ้น มันจะมีสารตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้ หนังศีรษะคุณเนี่ยสร้างสารตัวหนึ่งที่ทำให้สุขภาพของผมคุณดีขึ้น นั่นเอง นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องเป็นมันหวาน แต่เราต้อง ให้ข้อควรระวังด้วย เพราะว่ามันหวานเนี่ยมันเป็นมัน มันมีแป้งอยู่เยอะ มันเป็นมัน <laughs> มันก็เป็นมันใช่ไหม มันเนี่ย พืชตระกูลมันทั้งหลายที่เป็นหัวหัวเนี่ย จะเป็นพืชที่มีแป้งเยอะ ก็คือถ้าคุณกินเข้าไปคุณจะแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ได้น้ำตาลเยอะ วันหนึ่งก็ไม่ควรกินเกินประมาณร้อย กรัมเนาะ เพราะว่าเรากินข้าวอยู่แล้วไง ถ้ากินมันเยอะก็เดี๋ยวน้ำตาลสูงขึ้นมาเนาะ อ่ะ ก็คือต้องระวัง และครบห้าข้อแล้วมาทวนไหมว่ามีอะไรบ้าง ห้าข้อก็คือ ใครจำได้บ้าง เราไม่ได้ขึ้นบอกนะอ่ะ ข้อแรกถั่วเหลือง ถั่วดำ ข้อสองก็คืออัลมอนด์ ข้อสามพริกหยวก ถ้า ไม่มีก็กินวิตามินซีอันอื่นได้ ส้มมะนาวอะไรก็ว่าไปนะ ข้อที่สี่คือ อะโวคาโดของโปรดเราเอง ข้อที่ห้าก็คือมันหวานนั่นเองค่ะ แล้วก็ มันจะเร็วไปใช่ไหม ห้าอย่างจบแล้วรวดเร็วมาก เฟิร์นก็เลยเอา ของที่ไม่ใช่พืชมาแถมให้บ้างว่า อ่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินผักกินผลไม้แล้วจะกินอะไรบ้าง ได้บ้างหมอใช่ไหม ก็คือ อ่า เพิ่มให้เป็นข้ออีกสองข้อก็คือน้ำมันปลานั่นเองค่ะ น้ำมันปลา ใครหลายคนก็รู้จักเนาะ ถ้าคุณ ก็หาได้จาก ปลาน้ำทะเลลึกอย่างเช่นแซลมอน ปลาซาดีนอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มีเยอะในแซลมอน ซึ่งถ้าให้แนะนำเลยก็ต้องดูดีๆนะ ถ้าไปซื้ออาหารเสริมก็ต้องมาจาก แซลมอนน้ำลึกจริงๆ ที่ไม่ใช่ฟาร์ม ที่ไม่ใช่เลี้ยงเนาะ เพราะว่ามันจะมีโอเมก้าสามเยอะกว่า ซึ่งถ้ากินวันละ เขาบอกว่าถ้ากินวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ย ติดต่อกัน หก เดือน พบว่า ช่วยลดโอกาสที่ผมคุณจะหลุดร่วงได้ เจ๋งไหม กินแค่น้ำมันปลาก็ได้เนาะ หรือว่า อ่ะ ถ้าน้ำมันปลาก็ไม่อยากกิน ไม่ชอบกินปลา อ่ะ ไข่ละกัน เชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินนะ ไข่เนี่ย โอ้โห ราคาถูก คุณภาพดี ได้ประโยชน์เยอะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นไข่ที่เป็นไข่ที่มาจากไก่เลี้ยงที่เขาปล่อยนะคะ ที่ไม่ใช่แบบเลี้ยงแบบอยู่ในกรงอยู่ใน อยู่ในอะไรมันเรียกว่าอะไรฟาร์มเหรอ ให้ ให้เขาเลี้ยงแบบปล่อยอ่ะ เพราะว่าถ้าไก่เลี้ยงแบบปล่อยใช่ไหม มันก็จะได้ออกไปกินไส้เดือนกินหญ้ากินอะไรตามธรรมชาติ ซึ่งก็เรียกว่าก็จะได้ไข่ออร์แกนิกออกมาแล้วคุณค่าทางโภชนาการมันจะสูงมากกว่า ไก่ที่อยู่ในโรงงานนั่นเอง ดังนั้นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเราเวลาเลือกซื้ออะไรก็ให้ดูสัญลักษณ์ออร์แกนิก โลโก้ออร์แกนิกเนาะที่ได้การรับรองอะไรก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเสียเงินนะเสียได้ เสียเท่าไหร่ก็เสียได้ ถ้า ถ้าแต่เสียไปแล้วได้ของไม่มีคุณภาพมามันก็ไม่คุ้มใช่ไหม ไม่คุ้มไม่พอ ร่างกายเอาไปใช้มันไม่พอสิ แล้วคุณจะแข็งแรงได้ไงใช่ไหม คุณเป็นหมอนี่ใช่ไหม คุณเป็น คุณก็เป็นหมอที่เก่งที่สุดเหมือนกัน ถ้าคุณ คุณเลยต้องรู้เรื่องแบบนี้ไว้ เพราะว่า คุณ จะได้แข็งแรงเหมือนกันนี่ไง ใช่ไหม อ่ะ หมดละ ก็คือถ้าไม่กินพืชก็ให้กินน้ำมันปลาหรือไข่แทนก็ได้เนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้คอนเซปต์ของเพจเราก็คือ Self-Healing ใช่ไหม คุณนั่นแหละเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลกดังนั้น การกินที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดที่หมอเฟิร์นจะแนะนำให้ก็คือ กินอาหารเป็นยานะคะ อ่ะ วันนี้กินไข่ วันพรุ่งนี้อะโวคาโด วันพรุ่งนี้มันหวาน จัด จัดตารางเลยก็กินสลับหมุนเวียนกันไปเนาะ อย่ากินอย่างเดิมซ้ำๆ กินให้มันผสมกันหลายๆอย่าง balance แล้วคุณก็จะได้ ประโยชน์จากอาหารสูงสุด แล้วก็เลือกที่มันคุณภาพดีที่สุดเป็นออร์แกนิก เนี่ยแหละค่ะ วิธีรักษาขั้นต้น และ ผลพลอยได้ของมันก็คือร่างกายเราแข็งแรงไง ผมเราก็หนาขึ้นด้วยเนาะ topic วันนี้เห็นไหม จบอย่างสวยงาม เฮ้ย ยังไม่จบ <laughs> เราพอมาเปิดตรงนี้เรามีข้อมูลมาฝากอีกอย่างหนึ่งนี่ ก็คือถ้าอ่ะอาหารทั้งหลายมันหายากไม่ค่อยมีเวลาไปกิน เฟิร์นก็เลย เห็นว่าบางคนทำงานหนักเนาะ เขาก็อาจจะไม่มีเวลากินหรือทำไม่มีเวลาหาของดีๆก็ ถ้าใครอยากพิจารณาเป็นวิตามินเสริมก็ได้ ซึ่งอะไรที่มันช่วยผมร่วงผมบางบ้าง ก็คือวิตามินดี วิตามินซี วิตามินบี โดยเฉพาะ บี เจ็ด นั่นแหละค่ะ ก็จะช่วยให้รากผมคุณแข็งแรงเนาะ แล้วก็หลุดร่วงยาก แล้วก็ต้องเน้นอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมนะคะ ถ้าซื้อวิตามินเสริมกินเนี่ย ต้องไปดูข้างกล่องด้วยนะ ว่ามันสกัดมาจากธรรมชาติเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็จะดีกว่าจากสารเคมีสังเคราะห์หรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าจะกินวิตามินทั้งทีให้เลือกจากสารสกัดธรรมชาตินะคะ คุณจะได้ คุณภาพได้ประโยชน์เต็มๆเนาะ โอเค อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้กินอะไรแต่ว่าขอกินวิตามินเนาะ แต่ก็อย่าลืมว่ากินอาหารเป็นยาดีที่สุดค่ะ อ่ะ ถ้าชอบมาถึงอันสุดท้ายละ เปิดเพลง ถ้าชอบนะคะ อ้าว เราลืมอ่านคอมเมนต์เลย ไข่ออร์แกนิก โอเค เนี่ยแหละเขาจะเขียนว่าฟรีแล็กเนาะ โอเคค่ะ ถ้าชอบนะ อย่าลืม กดไลค์ กดหัวใจก็ได้เนาะ แล้วก็ แชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักหรือเพื่อนคุณได้เลย ก็คือความรู้ที่เฟิร์นให้วันนี้ ให้ฟรี แล้วก็ให้คุณแบ่งปันแชร์ต่อ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ให้คนอื่นต่อเนาะ ขอบคุณที่มาฟังไลฟ์หรือว่ามาฟังย้อนหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์อย่าลืมนะคะ คุณนั่นแหละ เป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลก ไม่แพ้กัน